โอ้โห อย่างกับลูกแก้วกลิ้งไปกลิ้งมา เป็นไฮไลท์สีแก้มที่ถูกต้องเป๊ะกะปุ๊กวันนี้นะคือการแต่งหน้าเนี่ยทุกคนมันซื้อได้เยอะมาก แต่ว่ามันจะต้องมีของโปรดที่เรารู้สึกว่าหน้าเรามันสวยไม่สุดอะตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราอะมันสวยสุดเว้ยก็คือไฮไลท์ตรงหน้าแก้มตรงเนี้ยทุกคนไม่มีอะไรเอาชนะน้องเขาได้ในใจของเราเลยอะสองสีนี้ก็เป็นสองสีที่ถูกต้องจริงๆอะสี Hope สี Cheer สองสีนี้ทุกคน ทุกครั้งที่ทานะคนก็จะชอบทักว่าแบบแก้มน่ารักมากสีอะไรอะวันไหนที่เธออยากให้หน้าเธอมีความดูเด็กๆ ดูแบบไม่ตั้งใจจะชมพูอะฉันแนะนำสีนี้สี Cheer แต่ถ้าวันไหนเธออยากให้แก้มเธอมันป๊อปขึ้นมาเลยฉันแนะนำสี Hope เนี่ยมันก็คือเงาเงาสว่างสว่างๆหน่อยแต่เนี้ยมันจะมีความติดชมพูนิดๆนะมาทาสี Hope ให้ดูว่าแบบเฮ้ยสีน้องมันน่ารักจริงๆนี่นะจ๊ะ นี่ทุกคนดูนะว่าเวลาปัดแล้วมันปึ๊บเลยอะ เนี่ยดูดิคือความไฮไลท์ของเขามันทำให้เรารู้สึกจบอะแต้มตั้งแต่ตรงกลางหน้าแก้มตรงนี้ไปจนถึงตรงนี้ เนี่ยของจริงอะมันเห็นชัดว่าแบบมันเป็นสีที่แบบคนอยากมองแก้มเราแก้มเธอมันคืออะไรหรอด้วยความที่แสงที่บ้านฉันมันไม่ค่อยดีแต่ฉันอยากให้เห็นเนี่ย